สวัสดีครับทุกคนทุกท่านนะครับ จากช่องกินเที่ยวไปวันๆนะครับ วันนี้ผมจะมารีวิวร้านผาฮี้วัลเล่ย์นะครับ อยู่บนดอยผาฮี้ อำเภอแม่สายจังหวัดเชียงรายนะครับ ร้านนี้เป็นร้านอาหารและก็เป็นโฮมสเตย์ด้วยนะครับ พอเดินมาถึงทางเข้านะครับ จะเหมือนกับ มีป้ายไม้นะครับ ญี่ปุ่นนะครับ แบบว่าเขียนแล้วก็เอามาแขวนไว้นะครับนักท่องเที่ยวนะครับแขวนไว้เป็นจำนวนมากครับบริเวณทางเข้านะครับ ร้านนี้นะครับบรรยากาศดีมากครับ แถมมี อาหารฝรั่งแบบ มีแบบพิซซ่าแล้วก็สปาเกตตี้สเต็ก แล้วก็แฮมเบอร์เกอร์ด้วยนะครับ ร้านนี้นะครับ อันนี้ยังไม่เข้าไปดูข้างในนะครับ ผมเข้ามาตรง ดูตรงไอ้ ร้านอาหาร ร้าน kitchen นะครับ ที่ปรุงอาหารของเขานะครับ อยู่ข้างๆตรงนี้นะครับ มีเตาพิซซ่าด้วยนะครับ นี่ครับมีตอนเช้าเขาจะทำข้าวต้มนะครับสำหรับ คนที่พักที่นี่นะครับโฮมสเตย์ที่นี่นะครับ เขาก็จะมีข้าวต้มแน่มีพิซซ่านะครับ เสิร์ฟตอนเช้านะครับสำหรับคนที่มาพักด้วยนะครับ และสำหรับนักท่องเที่ยวที่ walk in เข้ามาแล้วก็มาทานอาหารด้วยนะครับ ด้านล่างตรงนู้นจะเป็น โฮมสเตย์นะครับ ราคาก็เท่าไหร่ก็ลอง search หาข้อมูลกันดูนะครับ วันนี้ผมจะมารีวิว อาหารนะครับ แล้วก็เครื่องดื่มต่างๆนะครับ นี่ครับบรรยากาศต่างๆ บรรยากาศนี่สุดมากครับ ที่สุดของแจ้มากครับ แล้วก็ร้านตกแต่งแบบ โอ้โหแบบ น่านั่งชิวๆนะครับ แล้วก็เขาจะมีแบบสั่งอาหารที่ตรงนั้นนะครับ มีกาแฟและเครื่องดื่มหลากหลายนะครับ แล้วก็สั่งอาหารเสร็จก็มี ไอตัวอะไร ติดๆนะครับ เอาไว้ที่โต๊ะนะครับ พออาหารได้แล้วก็ตัวนี้ก็จะ มีเสียงติดๆนะครับ แล้วเราก็มารับอาหารนะครับ มีที่นั่งชั้นบนชั้นล่างนะครับ ตกแต่งได้สวยงามมากๆเลยนะครับ ถ้าเกิด บรรยากาศนี่อันนี้ขึ้นมาข้างบนนิดนึงนะครับ มาดูนะครับ บรรยากาศนะครับ โอ้เห็นภูเขาอากาศดีมากเลยนะครับ ผมไป ธันวานะครับ เป็นซุ้มๆตรงนั้นก็เป็นเกสต์เฮาส์เป็นโฮมสเตย์นะครับ สไตล์รังนกกระจอกนะครับ แล้วก็ ตรงนั้นก็เป็นหมู่บ้านผาฮี้ด้วยนะครับ โอ้แสงตรงนั้นก็มีหมู่บ้าน อะไรก็ไม่รู้นะครับ ผมก็มาประมาณ8 โมงนะครับ ผมจะมากินพิซซ่านะครับตอนนี้ ผู้คนก็เต็มไปหมดแล้วนะครับ จาก บนดอยผาฮี้นะครับ เป็นช่วงที่คนเยอะมากนะครับธันวานะครับมกราพวกนี้ช่วงหน้าหนาวนะครับ คนเยอะมากนะครับ แล้วก็ อันนี้เป็นเมล็ดกาแฟนะครับ เอาไว้เป็นปรับถ่ายภาพนะครับ สวยทุกมุมนะครับร้านนี้ แนะนำเลยนะครับถ้าใครมาดอยผาฮี้นะครับ มาทานอาหารที่ร้านนี้คุณจะไม่ผิดหวังเลยนะครับ เป็นอาหารฝรั่งแล้วก็อาหารไทยด้วยนะครับ เดี๋ยวผมจะ ให้ดูรูปอาหารนะครับข้างหลัง ด้านหลังคลิปนะครับ อาหารเขาดีมากเลยครับ ตกแต่งแบบสไตล์ฝรั่งเลยนะครับ ครับผมลองลงไปด้านล่างดูนะครับจะไปดูห้องนะครับ แต่ห้องเขาก็ยังไม่เปิดนะครับโฮมสเตย์ของเขานะครับรู้สึกว่าเขาจะคิดเป็นหัวนะครับ หัวละ1,000 กว่าบาทเนี่ย1,200อะไรประมาณเนี้ยนะครับ เขาที่นี่เขาจะคิดเป็นหัวด้วยนะครับ ก็เป็นบ้านทรงรังนกกระจอกแบบนี้นะครับ ข้างในก็ไม่ได้ถ่ายนะครับเพราะ ไม่ได้พักที่นี่นะครับมาทานอาหารเฉยๆนะครับ นี่ครับเป็นสัดส่วนดีมากเลยนะครับโฮมสเตย์ที่นี่นะครับ ก็ไม่แพงถือว่าไม่แพงนะครับ มาพักกันได้นะครับ อันนี้ก็ผมสั่งเครื่องดื่มไปนะครับ กาแฟแล้วก็ไอ้น้ำส้มผสมกาแฟนะครับ แล้วก็นี่ครับพิซซ่า ราคาก็120 บาทเองนะครับพิซซ่าที่นี่ถูกมากเลยนะครับ มากินบนดอยตรงนี้นะครับ ไปกินข้างล่างแพงมากนะครับ300 กว่าบาท มากินที่นี่ ราคาก็ ไม่แพงด้วยนะครับมีอาหารหลากหลายนะครับ เดี๋ยวผมจะแปะรูปไว้ ด้านหลังๆนะครับ บรรยากาศดีที่สุดเลยครับร้านนี้นะครับผาฮี้วัลเล่นะครับอำเภอแม่สายจังหวัดเชียงรายนะครับ ว่างๆลองแวะขึ้นมาดูมาชมกันนะครับขอบคุณครับ